เรื่องพญายมราชตรัสสดุดีมนต์หกพยางค์ โอมมณีปัทเม ฮุม ณ แผ่นดินทิเบต ลามะรูปหนึ่ง ได้เข้าสมาธิถอดจิตไปนรกภูมิ ที่นั่นท่านได้สนทนาถึงสิ่งต่างๆกับพญายมราช และเมื่อกลับมายังโลกมนุษย์ ท่านก็ได้บันทึกคำสนทนานั้นไว้ มีส่วนหนึ่งของบันทึกได้กล่าวไว้ว่า พญายมราชได้ตรัสสรรเสริญการภาวนามนต์หกพยางค์ว่ามีพลานิสงส์มหาศาล ทั้งยังอยากให้มนุษย์ภาวนามนต์นี้ให้มาก เพื่อที่จะได้ไม่ต้องตกสู่นรกภูมิ ข้อความในบันทึก พญายมราชกล่าวกับอาตมาว่า พระคุณเจ้า มนต์หกพยางค์แห่งพระอวโลกิเตศวร คือแก่นแท้แห่งธรรมทั้งปวงของพระตถาคตเจ้า หากภาวนามนต์นี้ 100 จบ จะสามารถชำระกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ หากภาวนา 1,000 จบ อกุศลกรรมบท 10 ที่เคยทำจะถูกชำระ หากภาวนา 10,000 จบ การละเมิดศีลสมยะจะถูกทำให้บริสุทธิ์ หากภาวนา 100,000 จบ กรรมชั่วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ จะถูกชำระไม่มีเหลือ ทั้งยังจะได้รับการประสาทพรที่ยิ่งใหญ่ ดุจขุนเขาพระสุเมรุ หากภาวนา 1 ล้านจบ จะสามารถชำระอนันตริยกรรม อันเป็นกรรมที่หนักหนาที่สุดได้ หากภาวนา 10 ล้านจบ จะไม่สามารถตกสู่นรกภูมิได้อีก หากภาวนา 100 ล้านจบ จะเข้าถึงพุทธภาวะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทันที มนต์นี้มีพลานุภาพมหาศาลยิ่งนัก ขอฝากพระคุณเจ้าบอกมนุษย์ทั้งหลายว่า อย่าได้ลังเลสงสัยที่จะภาวนาเลย ธรรมนิยายมหายานโดยชวนลิ้ง ขอบคุณข้อมูลจากค้นธรรมใต้ร่มไผ่ม่วง มนต์หกพยางค์ทำลายภูมิทั้งหก มนต์หกพยางค์สร้างปัญญาทั้งหลาย มนต์หกพยางค์เป็นมหามนต์ที่ไม่มีสิ่งใดเหนือกว่า ว่าแต่วันนี้เวลานี้ได้ท่องสักครั้งหรือยัง